สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนครับผม วันนี้มาอยู่กับตั้มโคตรแซ่บอีกแล้วครับผมวันนี้พา พี่น้องมาเอาป่าครับผมอยู่สระ อยู่สระอยู่หน้านะครับถูก เนาะมันหน่อยพูดวะ <laughs> เอามาพี่น้องครับผม วันนี้ก็ ขอสนับสนุนโดยข้าวหอมข้าวหอมบอยนะครับ ขอปิดสลากไว้ครับ เอาฟิลครับ สี่สิบบ่ไหวครับผม บื้อ อ่า สุดยอดดี เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปไปวานแหหาป่านะครับ แต่ตอนนี้เพิ่นกำลังลงอยู่ครับ ให้เสี้ยนเพิ่นไปก่อนครับ แต่ว่าขันเทพนี่นั่งนี่ก่อนขันเทพเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจัดการเดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่ง <laughs> เสี้ยนเริ่มเซ่แล้ว <laughs> รอบนี้ไงรอบนี้ไงครับพี่น้องครับ โอ้นัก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  โอ้ บ่มีเหียงเลย ว้าว เป็นปลาดุกว่ะ
นี่ตัวเดียว
<laughs> ปลาดุกครับพี่น้อง
ไอ้ถุงลุงนอกลุงนอก
ดุกดุกนี่แหลมมาแล้วตัวหนึ่งครับ
เราต้องไปลุยทางขุนแม็ก
บูไปทางหุ่นเด้อ
ขุน ตัวขุนมันต้องงุ่มที่มันหาวไปได้
เข่าปลาไปแล้ว
เอาไปก่อนบ่
เอาก่อนเอาก่อนเท่า เดี๋ยวเข้าไปทางบุญครับพี่น้องครับ ว้าวไปโอ้ดุกล้วนๆครับพี่น้องครับโอ้เรียบร้อย โอ้เต็มแหแล้วครับพี่น้องรอบนี้ อ่า อ่ะจังไดก็เดี๋ยวมาก่อไฟถ่าก่อนครับผม
เข้าได้เข้าเจ้าส่วนอายมันเข้าหอมเจะมีความสุขไอเอาแต่นั่งทอนเมามากะหาแต่มองนอนหามอนหาควรหาเขาหอมมา
บ่ บ่ได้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  บ่
ถอนตัวอายก็อยากให้เจ้าลองแต่เจ้าก็บ่หันมามองเหตุจังใดก็อายมันจนนอสู่ภาอีหลีชีวิตอายนี่นอ
คนแบกเข้าครับ นี่ เชี่ยเนี้ย ตำ ตำหมั่วตำหมั่วตำปลา เสียบกันครับมาครับพี่น้องครับ กินข้าวน้ำมันครับพี่ อยากแย่ อร่อย นี่คือผู้ติดตาม มาครับ ย่างปลาดุกครับพี่น้องครับ จอดจอด ผมรู้สึกได้ถึงความหอมแล้วก็ไม้เหมือนจะหักครับพี่น้อง แมงบ่บัดนี้ สุกบ่นี่พี่น้องมา เอาสุกบ่ถือเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ ครับผม ตอนนี้ก็ ล่อง ล่องตกเบ็ด ตกเบ็ด <laughs> ตกปลาเบิ่งครับใส่สูตรใหม่ที่แรกว่าจะวานครับมัน ไอ้เขาเอิ้นว่าเหาะมันหลายนะครับ วานยากครับผมก็ล่อง
เคยใหม่ด้วย
ลองตกปลานะครับเบ็ดเอาเบ็ดปักตกเบิ่งครับเบ็ดหน่อยๆนะครับ เพราะว่ามันมันได้หลายนะครับได้กินหลายนะครับผมว่าที่แรกผมว่าจะไปวานนะครับ คนเทพๆว่าจะไปวานแต่มัน มันจะได้หลายผลนะครับ ก็เลยเอาให้ ก็เลยให้ทีมงานลอง ไปตกปลาพี่น้องครับ
เอาละ
เอามาเบิ่งเบ็ดเฮานี่เฮาปักไว้ครับ นี่แบบปักไว้แล้วก็ แบบตก เบิ่งเอา เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ย เอาละเว้ยเอาละเว้ย เฮ้ยเฮ้ยปลาคออยู่ว่ะ เฮ้ยดุกดุกดุก ดุกอีกแล้วครับนี่บ่อปลาดุกนะครับ ว้าวปลาดุกปลาดุก
ปลาคอมันกินหนัง
เออยกโซ่ยกโซ่เฮา
อืม
นี่สุดยอดสุดยอด ว้าว พี่น้องครับ ปลาดุกที่เฮา ปิ้งไว้นะครับคืออย่างหรือปิ้งบุต่างกันตรงไหนเอาอย่างกับปิ้ง ว้ายเอา
เออ
เท่ากับจะปักไปต้องดินตรงนี้แต่ว่าอีกเล็กน้อยนะครับก็อาจจะได้ เล็กน้อย ปักยาก
นี่
ดาว นี่ตามไปเลยเฮ้า
เออตำๆมันจังสุก
เออ อ่ะ อ่าห้ามดอกตำๆเลยนะครับ อือ ปักบ่ได้ครับ ตูดมันแบบว่า <laughs> บ้านนะปักบ่ได้เดี๋ยวเข้าไปปิ่งอยู่ เข้าไปหามีดเนาะเดี๋ยวไปปิ่งหมองอื่นนะโอเคครับ แก้ว
หยุดบ่
ร้านนี้ครับ ไปก่อนเออยังไม่รู้ครับ โอ้ยด้วยเพราะว่าชุดนี้ ตอนนี้ ทีมงานเรากำลังจัดการ หลากหลายเมนูครับอยู่ครัวครับตอนนี้ เออครับ
ดูได้บ่
มือขาเฮาสุดยอด very good เมนูปลาเมนูไก่ครับพี่น้องครับ
อันนี้พวง อันนี้คนเอาเอาไว้
อันนี้ก็เครื่องหมักของเราเหมือนเขาเห็ดอบหรือเห็ดปิ้งครับ
ปิ้งครับ
ปิ้งนะครับเนาะ
ย่างย่าง
อย่าเห็นอบนะ ไปครับแซ่บๆครับผม อันนี้คือเมนูอะไรครับคุณชาเนื้อ
ปิ้งไก่ครับผม
มึงปิ้งอย่างนี้เลยเหรอครับ
ครับผมจะสุกแล้วก็รอกินได้เลยครับ
โอ้ครับผมอันนี้คือสูตรจากจากไหนครับ
จาก ป่าประแดงครับ
<laughs>
โอ้
แต่ว่าไม่เห็นอยู่บนตอนนี้
แมนค่ะ
<laughs> สุดยอดครับ
ง่ายเลย
อันนี้คือปลาย่างสูตรอังกอร์
ทุกเครื่องหนึ่งมาทุกเครื่องหนึ่ง
<laughs>
เนี่ยใส่น้ำแข็งเลย
เออปิ้งกันมันเนี่ยเออนะ เตาเฮาดีสุดครับพี่น้องครับนี่เตานี้ดีสุด
จับ หัว ปลากลาง
โอ้โหตอนนี้ครับ แรงนะครับพี่น้องครับ ประมาณหาโมงแรงนะครับ บรรยากาศ ตรงไฮตรงหน้ากะ โอเคผมว่าบรรยากาศดี หายใจปลอดโปร่ง นี่ครับ ลมห่วยห่วยครับช่วงนี้เป็นช่วง หนาวนิดๆนะครับหนาว นั้นนิดไก่จะห้อนแล้วครับ ปลายปลายปลายหนาวต้นร้อนนะครับ ดูกันครับโอ้บรรยากาศ สุดยอดสุดยอดพี่น้อง กะ เดี๋ยวจะเฮ็ดแนวกินกันครับมากะ แซ่บปาร์ตี้มวนมวนกันไปครับบางทีมันบรรยากาศนะครับนิดนึงครับ วิลลี่กูด ตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับโอ้โห เหมือนตึ๊บเลยครับผม อืม บรรยากาศดีครับ ตอนนี้ก็เริ่มหิวๆกันแล้วครับ กะทากันไก่ครับมีหลายเมนูครับวันนี้ เอาพี่น้องครับไอ้แซ่บๆย่างไก่ ไก่บ้านๆเฮาสุดยอดเลยครับ
นั่งกระดาษกับ น้องใจอัน
มาแล
รถตุ่มเมียน่ะอ้ยู่แมนบ่
วพี่จ๋า
ไอ้รถเมียน่ะอยู่แมนบ่ศาสตร์อันนึงอ่ะ
กันไก่ครับพี่น้องครับ
ศาสตร์อันไหนค่ะเอ้าเคยเห็นตัวเอาเนาะว่ามีศาสตร์อยู่
สุดยอดสุดยอด
มาเถียงมาคือมาเถียง
ตำบักหุ่งครับ
อ๋อค่ะบุ
กูขยับแล้ว
เฮ้ยปลา ปลาหาเลย
มาแล้วลูกจ้า
เถียงเมียมันเถียงพระเจ้ามันใจอยู่บ่
กับที่นอน
สามสามสามเอานี่
สุดยอด
เย้
เถียงกับหมาดีกว่า
อะไร เออเอาไปกินพรุ่งนี้เช้า
นี่ก็จะตักโคตรพะโล้
เบาได้เบา
สูตรออกไปเจ๊ไป
หนึ่งเอาเลยบ่
ตายแล้วนะ
เอาเหรอ
เกี่ยวไปนี่เกี่ยวมึงบอก
เอาแบ่งไปเก็บในชิ้นแต่ละหน่วย
เด็กแหละครับพี่น้องหิวเข่าหิวน้ำละ
มาเด้อมาเด้อ อะไรคะ
ตำหงกัน อืม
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 ถามแน่คำหนึ่งถามแน่คำหนึ่ง ผู้ใดตำหง
หนู
โคตรแซ่บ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  กันไกลครับ
ขอพักไปที่
อืม
อันนี้คือกันไก่
แซ่บแต่ว่าทายไปแบบ
ตรงนั่งได้
แม่แบ่งพัก
ปลาดุกปลาดุก
ทายแล้ว
แม่แบ่งพักมาเนี่ย
นี่ครับพี่น้องครับ
พูดน้อยเดียว
มาแซมกันครับพี่น้องครับ
อ่ะข้าวอันนี้
ตอนนี้ หิวแห้ง ขอกิน เขากันครับแซ่บหลายๆ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สี่ห้าทุ่ม อันทีมงานอยากกินบอกว่าอยากกินม่วง เอาไหนดิ นี่ กัน เอาไหนนี่เอาไหนเอา จวดแมว อืม อุ้มเอาหน่อยไหนพูดเอาหน่อยไหนกิน อร่อยหนึ่ง
ว่าไงอ่ะเนาะ
ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปต่อเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่าเมาครับพี่น้องเมาอีหลีเนี่ยโอ้ยเมาครับนี่นี่ก็ย่ำเศร้านะครับพี่น้อง โอ้บรรยากาศ นี่นะครับเศร้าๆแดดมันไล่ครับต้องเฝ้าตื่น อืม หลายคนก็ยังหมดตื่นกันเอา เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ จบกันเพียงเท่านี้นะครับเบิงโอ้โหสมรภูมิรบเฮามันขึ้น หลังจากที่ว่าบกม่วงกะนั่นแหละครับจำอะไรไม่ได้เลยพี่น้องจ๋า <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมโอ้บรรยากาศดีไล่ครับผมบรรยากาศดีครับก็เดี๋ยวพาไปเบิงบรรยากาศรอบนะครับมองดีเฮ้ามาสาปากันนะครับแล้วก็เจอเจอกันใหม่โอกาสหน้ามาอีกแน่นอนครับผมบรรยากาศดี ดีสำหรับวันนี้กันลาไปก่อนครับผม
ส่วนอายมันเข้าหอมจะมีความสุขไอเอาแต่นั่งทอนเมามากะหาแต่มองนอนหามอนหาควรหาข้าวหอมมาถอนตัวอายก็อยากให้เจ้าลองแต่เจ้าก็บ่หันมามองเฮ็ดจังใดก็อายมันจนนอสู่ภัย